ครับ คันนี้ก็เป็น นิสสัน ธีด้าอีกหนึ่งคันนะครับ นิสสัน ธีด้าอีกหนึ่งคันที่เติมน้ำมันเกียร์มาผิด นะครับโดยปกติแล้วน้ำมันเกียร์ของนิสสันนะครับ ATF จะเป็นลักษณะออกสีเหลือง นะครับนี่อีกหนึ่งคันที่เป็นอาการเติมน้ำมันมาผิด กับอาการเกียร์รออยู่ 1-2 นาทีนะครับวันนึงเป็น 3-4 ครั้งต่อวันนะครับหรือในขณะที่เครื่องเย็น เกียร์ก็จะเป็นปัญหาแบบนี้ นะครับเดี๋ยวเราจะมาแก้กันด้วยวิธีการฟอกนะครับหรือ flushing น้ำมันเกียร์ที่เติมมาผิดนะครับออกทิ้งทั้งหมด โดยการฟอกนะครับฟอกหรือใช้สารล้าง ของ Easy เหมือนเดิม นะครับตัวเดิม ในคันนี้นะครับนิสสัน ธีด้าคันนี้เราจะใช้น้ำมันน้ำยาล้างถึง2กระป๋อง นะครับ เพราะว่าดูแล้วอาการนะครับกระป๋องเดียวไม่น่าจะทำความสะอาด ได้พอเพียง นะครับ กับอาการนี้ เราต้องใช้เครื่อง flushing นะครับเพื่อดันน้ำมันที่ผิด เติมมาผิด นะครับให้กลับสู่คืนสภาพเดิม เพื่อแก้อาการเกียร์รอ2 นาทีนะครับในขณะที่เครื่องเย็น ในนิสสันนะครับก็จะเป็นโรคประจำตัวถ้าเกียร์ผิดปกติ ก็จะเป็นอาการแบบนี้นะครับ เป็นอีกหนึ่งวิธีแก้ ที่จะแก้เรื่องของเกียร์ต้องรอเวลานะครับก่อนการจะออกตัวได้ ด้วย การ flushing เกียร์แล้วก็สารฟอกเกียร์ นะครับของ Easy เดี๋ยวเราขอย้อนกลับมาในเรื่องของอันติสนะครับเมื่อสักครู่ ในเรื่องของ CVT ที่มีอาการ เข้าเกียร์แล้วกระตุกนะครับเดินหน้ากระตุกถอยหลังกระตุก ตัวนี้เป็นอัลติสนะครับปี 2012 ระบบ CVT 1.8 cc นะครับกับอาการเกียร์กระตุกก่อนหน้านี้ บังเอิญเราไม่ได้ทำคลิปไว้นะครับ ขณะนี้ flushing ระบบเกียร์เสร็จเรียบร้อย นะครับพร้อมที่จะทดลองขับเดี๋ยวเราลองมาใส่เกียร์กันดูนะครับ เกียร์นิ่งเป็นปกตินะครับถอยหลัง เดี๋ยวเราจะใส่เดินหน้าดูที่เข็มนะครับ เข็มนิ่งเป็นปกตินะครับไม่มีการกระตุก ใส่เกียร์ก็จะไม่รู้สึกแล้วนะครับว่ารถมีอาการเซไปข้างหน้านิดหนึ่ง สำหรับเรื่องกระตุกนะครับตอนนี้ก็นิ่งเป็นปกติ เดี๋ยวเราจะลองขับกันดู นะครับสักรอบเล็กๆว่าจะมีอาการอย่างไรบ้างนะครับกับการรักษา หลังจากแก้ไขแล้วเราต้อง เทสขับหรือทดลองขับนะครับเพื่อความมั่นใจ ก็ปรากฏนะครับตอนนี้ระหว่าง เกียร์ออกตัวนะครับเกียร์1 2 3นะครับก็ออกเป็นปกติอัตราการเชนเกียร์ก็ไม่มีช่วงเกียร์ฟรีเกียร์ลื่นนะครับเพราะโดยปกติ แล้วเกียร์ CVT นะครับถ้าเป็นปัญหาจะเป็นปัญหาในช่วงของการออกตัว ที่มีลักษณะการฟรีหรือการลื่น นะครับนั่นคือปัญหาที่เกิดขึ้นของ CVT ในตระกูลของ Toyota นะครับ หรือหนักสุด ก็เป็นเรื่องของการ safe mode นะครับที่ ตัวรถไม่ ยอมให้เครื่องยนต์เร่งเกิน 2,000 รอบนะครับ แล้วก็สั่งให้อยู่ในตำแหน่งของเกียร์ 5 นี่ก็จะเป็น2ปัญหานะครับสำหรับใน Toyota ชนิด CVT นะครับกับการ เร่งเครื่องไม่ได้นะครับเร่งเครื่องลักษณะได้แค่ 2,000 รอบรถไม่ยอมวิ่ง คือรถอยู่ในตำแหน่งของเกียร์ 5 นะครับกับอาการ อีกหนึ่งอาการก็คือวิ่งแค่เกียร์ 1 เกียร์เดียวตลอดนะครับวิ่งแล้วไม่มีการ change เกียร์เปลี่ยนเกียร์ ก็มีอยู่เท่านี้นะครับ วิธีการรักษาของ Toyota นะครับก็ให้ทำการเปลี่ยน เรื่องกรองนะครับ กรองเกียร์ เปลี่ยนน้ำมันเกียร์นะครับ Toyota ให้เปลี่ยนที่ 100,000 กิโลนะครับกรองเกียร์หรือเร็วกว่านี้ ยิ่งดี ส่วนน้ำมันเกียร์นะครับให้ใช้ CVT ตรงรุ่น ระยะกิโลเมตรอยู่ที่ 60,000 กิโลนะครับหรือก่อนนี้ยิ่งดี ควรหมั่นบำรุงรักษานะครับเพราะใน Toyota ค่อนข้างเป็นปัญหากันค่อนข้างมาก นะครับ ตั้งแต่เริ่มของปี 2012 จนถึงปีปัจจุบันนี้ก็จะเป็น CVT ทั้งหมดนะครับใน Altis ฝากกันไว้นะครับสำหรับผู้ใช้รถอันติส ควรทำตามคำแนะนำเบื้องต้นนะครับและวิธีการรักษา ถ้าหากมีข้อสงสัยนะครับ ก็สามารถโทรปรึกษากันได้หรือ มีปัญหาแวะใกล้เคียงนะครับจังหวัดสมุทรปราการมาไม่ได้ก็ โทรเข้ามาหาเรานะครับเดี๋ยวเราจัดการส่งรถยกหรือรถบริการไปรอรับท่านถึงบ้าน นะครับกับ อาการหนักสุดคือรถไม่ยอมวิ่ง เดี๋ยวเรากลับไปตามต่อในเรื่องของการฟัชชิ่งนิสสัน ธีด้ากันต่อนะครับ มาตามต่อนะครับกับนิสสัน ธีด้า การฟอกเกียร์ นี่ก็ลูกค้าอีกหนึ่งท่านนะครับ การฟอกเกียร์นะครับเราจะใช้น้ำมันเติมเข้าไปอยู่ประมาณ4 ลิตร แป๊บนึง กับการฟอกนะครับเราจะเติมสาร ฟอกเข้าไปอีกหนึ่งกระป๋อง นะครับเพื่อศักยภาพ การฟอกที่สะอาด นะครับเดี๋ยวเราจะเดินเครื่อง ทำการสตาร์ทเครื่องยนต์ นะครับสตาร์ทเครื่องยนต์ตำแหน่งเกียร์ ใส่ไปที่ตัว ตำแหน่ง D นะครับ กับรถยนต์นิสสัน ธีด้า ปล่อยเบรกนะครับให้เกียร์ทำงาน ปล่อยเบรกแล้วนะครับสถานะเกียร์ทำงานอยู่แต่ล้อไม่ยอมหมุนนะครับเนื่องจากภายในระบบ ไม่มีน้ำมันเกียร์นะครับ เราได้ดูดออกเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะเปิดเครื่องนะครับเปิดเครื่องแล้วนำน้ำมัน ใหม่เข้าไปทดแทน เปิดเครื่องนะครับเปิดเครื่องเพื่อดันน้ำมันใหม่เข้า นะครับจะมองเห็นว่าล้อเริ่มมีการทำงานนะครับในขณะที่รับน้ำมันใหม่เข้าไป ฟลัชชิ่งเพื่อแก้อาการเกียร์กระตุกนะครับสำหรับในนิสสันคันนี้ อาการกระตุกและอาการเกียร์เดินช้านะครับ เราจะทำแบบนี้กัน3รอบ เพื่อความสะอาดของระบบเกียร์ นี่จะเป็นการฟอกนะครับผลัดเปลี่ยนดันน้ำมันจากข้างในเกียร์ออกมานะครับ ของใหม่เข้าไปของเก่าออกมา สีจะค่อยๆปรับเปลี่ยน จาก ดำขุ่นนะครับกลายเป็นสีแดง สังเกตเราจะหยุดฝั่งนี้ นะครับแล้วเติมฝั่งใหม่เข้าไป เราจะทำจนกว่าทั้งสองฝั่งนะครับทั้งเข้าแล้วก็ออก ทั้งสองฝั่งจนมีสีเดียวกัน ถึงจะได้ ความสะอาดที่ 100% นะครับภายในระบบเกียร์ ก็ขอฝากกันไว้นะครับกับคลิป รีวิวการฟอกเกียร์นะครับเพื่อแก้ปัญหาของเกียร์ออโต้ในระบบต่างๆนะครับจากผลิตภัณฑ์ฟอกเกียร์ของ Easy ที่เราแนะนำให้ใช้กันนะครับเพราะจาก งานที่เรา ให้บริการการฟอกเกียร์ทุกวันนะครับเราจะเห็นได้ว่า ผลิตภัณฑ์ตัวนี้จะมีประสิทธิภาพที่ทำความสะอาดได้ค่อนข้างสะอาดหมดจด นะครับ กระป๋องนี้ราคาไม่แพงนะครับ350 บาท ต่อการฟอกถ่าย1ครั้ง ผลิตภัณฑ์ของ Easy นะครับ เดี๋ยวหลังจากกระบวนการเราทำเสร็จแล้วเราจะเติมน้ำมันเกียร์ของ นิสสันนะครับ ATF ตรงรุ่นเข้าไป สำหรับในนิสสัน ธีด้าคันนี้ นะครับ ขอจบการรีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้เดี๋ยวเราจะสรุปตอนท้ายให้ดูนะครับ ขอบคุณครับ